ชมผมเล่นสดๆได้ที่เพจ Best Ryouta stream ทุกวันนะครับผม
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it. I don't need a handout, I already stand out.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าเซริก้ากันนะครับทุกคนผมจะเอามาเล่นในตำแหน่งฟาร์มป่านะครับ และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผม ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ แล้วก็ช่องของผมเนี่ยนะครับส่วนมากคนที่ดูยังไม่ได้กดติดตามเลยนะครับ ยังไงเนี่ยก็ฝากกดติดตามให้กันหน่อยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผม ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิป แล้วก็เอาเทคนิคดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆอีกเรื่อยๆนะครับผม ยังไงเนี่ยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นเซริก้าฟาร์มป่านะครับผมเซริก้าเนี่ยมันเป็น carry ฟาร์มป่าที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผมว่าถ้าเกิดมันได้ฟาร์มแล้วก็ได้ snowball ในช่วงต้นเกมนะครับการ snowball ก็คือการที่เราได้ฆ่าเขาไปเรื่อยๆฆ่าเขาไปเรื่อยจนเราตัวอ้วนนะครับผมนั่นแหละเขาเรียกว่าการ snowball นะ snowball ตัวอ้วนก็คือการที่เรารวยนั่นแหละรวยรวยแล้วเราก็ไล่ทับไล่ทับเข้าไปเรื่อยนั่นคือการ snowball นะครับ ผมจะอัพ skill 1มาก่อนนะ skill 1เนี่ยมันจะบวก พลังโจมตี 60 หน่วยเลยนะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เหมือนดาบ 502 เล่มนะ ก็คุ้มนะครับผมเหมือนเรามีตังค์1,000อ่ะเหมือนเรา <laughs> คือเกิดมาถึงเหมือนเรามีตังค์มา1,000แล้วซื้อดาบ500มา2เล่มอ่ะประมาณนี้เนาะ passive ของมันเนี่ยจะเป็นการยิง stack ครบ 5 ครั้งเห็นปะมันจะบวกอัตรา critical แล้วก็บวกพลังโจมตีนะครับผม ส่วน skill 1เนี่ยกดแล้วจะวิ่งเร็ว แล้วก็นั่นแหละให้ พลังโจมตีมา 60 หน่วยนะครับในเวลแรกนะครับ แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ ส่วน skill 2เนี่ยจะเป็นการโยนระเบิดเข้าไป แล้วมันก็จะทำการลดเกราะศัตรูด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มเกราะให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซริก้าเนี่ยมันเป็นตัวที่ยิงแรงมากๆเลยนะ ถ้าเกิดมันได้ยิง เพราะว่า skill ของมันเนี่ยมีแต่ buff damage เจาะเกราะอะไรพวกเนี้ย แล้ว ulti ของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบ ป่วนนะ ผมมองว่ามันก็ไม่เชิงป่วนแต่แบบถ้าโดนยิงไปเนี่ย มันจะทำให้เลือดมันคือมันจะไม่มีคือเลือดมันจะไม่เต็มอ่ะก่อนที่มันจะเข้า fight อ่ะเวลาแบบจะ fight กันอ่ะเปิด ulti แล้วก็ยิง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 คือเขาก็จะเลือด low ละเขาก็จะเข้า fight ยากละช็อตนี้ถ้าเกิดลาวิวตายนี่คือจบไปนะป้อมแตกเลยนะโอเค แล้ว creep มาด้วยดูดิ สบายครับผม timing เราโคตรดีทุกคนเกมนี้เราได้ป้อมแล้วเนี่ยผมว่าเราได้ป้อมเลยละ ป่าเขายังฟาร์มไม่จบแน่นอนเพราะว่าผมฟาร์มเร็วกว่าป่าเขาแน่ๆเพราะว่าผมมีติมมี่ด้วยไง ยิงให้แตกเพื่อนยิงป้อมให้แตกก่อนผมจะยิงป้อมให้แตกก่อนนะแล้วค่อยยิงคนนะครับโอเค เรียบร้อยป้อม2นาทีป้อมแตก2 <laughs> carry ด้วยไง เซริก้าเนี่ยมันเป็นตัวที่คล้ายๆกับคาเฟนี่นะครับผมถ้าเกิดมันได้รวยเนี่ยเกมนั้นก็จะจบไวมากๆเพราะว่า ulti ของมันเนี่ยยิงแบบ 2-3 ยิงประมาณอ่ะ3ที4ทีตาย3ที4ทีตายไอ้พวก carry ไอ้พวก mage พวก assassin อ่ะมันอารมณ์เดียวกับคาเฟนี่เลยนะครับผมคาเฟนี่ก็แบบ เกิดแล้วยิงเลเซอร์ตุ่มตุ่มตุ่มตายแล้วก็จบเกมแต่ว่าข้อดีของเซริก้าเนี่ยมันไม่ได้ nerf พลังโจมตีกับการตี creep ป่าไงแต่ว่าคาเฟนี่มัน nerf เพราะฉะนั้นเนี่ยเซริก้าเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะดีกว่าคาเฟนี่เยอะอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยตี creep ป่าเร็วก็เท่ากับว่ามันฟาร์มเร็วพอมันฟาร์มเร็วเสร็จมันก็จะมาออกมา tag lane เนี่ยได้เร็วอย่างเงี้ย แล้วพอมัน tag ไปเรื่อยมันทำอย่างเงี้ยทำเงี้ยไปเรื่อยแล้วตัวมันก็จะเงินค่อยๆนำค่อยๆนำค่อยๆนำบวกกับมีตีมี่ไปด้วยเงินก็จะค่อยๆฉีกฝั่งตรงข้ามเข้าไปเรื่อยๆแล้วพอเรามีเงินเยอะเราก็เอาเงินไปตบหน้าเขา <laughs> แบบเอาเงินไปตบหน้าเขาโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะแบบเรารวยอ่ะเราคือเรารวยคือเราจะทำอะไรก็ได้อ่ะเราเหมือนเราถือ RPG ทุกคนแล้วเขาถือแค่ปืนพกอ่ะเขาจะสู้ผมยังไงวะ โอเคเนี่ยเดี๋ยวผมจะแท็กกลางไปก่อนนะครับ แท็กกลางแล้วก็ดูนะเราอาจจะต้องไปกันช่วยเพื่อนกันเลนบนนะครับเพราะว่าตีป้อมกลางไปเนี่ยมันก็ไม่น่าจะแตกนะดูดิมันตีไม่แตกอ่ะ มีเลสทุกคนมีเลสอ่ะอย่างนี้ก็จัดการดิทุกคนจะไปรออะไรอ่ะ มีเด็กเข้ามาวะฮะ อดไปนะเลสตัวนี้ขอแล้วกัน โอเค เขาเดินกลับมาทำไมอ่ะไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไปจะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะโดนตีมีผมเข้าไปดิ ยิงเคลียร์ creep ไปด้วย <laughs> เว็บกลางผมเคลียร์เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปปิดบนนะบน3ตัวนะครับผมไม่น่าจะรอดจากฝีมือของพวกเราไปได้พิชฆาตมาแล้วยิงยิงยิงนี่เจาะเกาะไม่ได้ไม่เป็นไรตามไปยิงตามไปนวดตามไปยิงตามไปยิงเพื่อนเข้าไปเพื่อนเพื่อนเข้าไปเลยเพื่อนเพื่อนเข้าไปลุยได้เข้าไปได้เข้าไปเรียบร้อยไอ้คิกซี่ไปไหนละอ๋อคิกซี่ตายไปแล้ว <laughs> โอเค คุ้มนะทุกคนเราได้ double kill มานะแต่ว่าป้อมบนมันยังตีไม่ได้ไงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอึดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะมาเอามังกรเล็กเสร็จแล้วเราก็ไปเก็บ blue อะไรพวกนี้นะเก็บฟาร์มหลุม เล็กๆนะ เพราะว่าต่อให้เราไปยืนตีป้อมบนเนี่ยมันตีไม่แตกหรอกแล้วมันก็เสียเวลานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาเวลาตอนเนี้ยระหว่างรอป้อมมันเกาะหมดเนี่ยก็คือการฟาร์มของเราไปก่อน เราก็ค่อยวนไปเอาป้อมใหม่ โอเคเลนกลางก็ไม่น่าจะแท็กทันแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะเล่นตรงกลางได้นะ แรดเล่นอยู่ผมจะยิงก่อนนะเนี่ยผมจะยิงตอดยิงเปิดไปก่อนนะดูดิดูดิอุ้ยตายเลยทุกคน4 นัดล่วงเอามาดิยังไงอะยังไงอะมาดิมายิงเข้าไปยิงยิงยิงอีกยิงยิงโอ้ยิงโคตรแรงทุกคน ยิงโคตรแรงเรียบร้อยหมดตี้อันนี้คือ3-4 ทีมผมไม่ตายเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวป้อมจะครบเวลาแล้วนะ โอเคครบแล้วแล้วก็เรียบร้อยจากการ บูต่อทุกคนยาวๆทุกคนตอนนี้เกมเรานี่ค่อนข้างแบบ ไหลเลื่อนสุดๆมันโดดไม่เป็นไรมันโดดไม่เป็นไร เพื่อนเรายังรอบูเราอยู่อ่ะเพื่อนเรายังตีบูให้อยู่โอเค อาจจะไปดันคีปล่างนะครับผมแล้วก็อาจจะตีมังกรใหญ่รอไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วอาจจะมี ดูนะเราอาจจะเคลียร์ wave ล่างที่เสร็จแล้วเราอาจจะไปเอา red นะครับผมดูกันแล้วกันเราจะทำอะไรต่อดี หรือไปช่วยเพื่อนดีไม่ดีกว่าทุกคนเราฟาร์มต่อดีกว่านะ แล้วเดี๋ยว wave ล่างก็จะมาชนอีกเดี๋ยวเรารีบฟาร์มตรงนี้แล้วเราอาจจะไปช่วยตรงกลางนะครับไม่อาจอ่ะผมว่าน่าจะต้องไปช่วยนะ โอเคเราเข้าจากทางขวานะครับผม ผมอาจจะยิงด้วย ulti เปิดเหมือนเดิมนะครับนี่ประมาณนี้เนาะปังตายไปเลยทุกคน <laughs> อะไรวะน่ะยิงไม่ถึงว่ะยิงไม่ถึงว่ะ ยิงไม่ถึงว่ะแต่เขาตายไป3อ่ะเรียบร้อยดิไอ้หนุ่มหน้ามน ไอ้หนุ่มหน้ามนไม่ใช่ไอ้หนุ่มนี่สาวหน้ามนคนถือค้อนเรียบร้อยผมว่าเราทะลุเข้ากลางได้บาแหลกเลยเนี่ยตอนเนี้ย นี่ผมยัง ไม่มีของอะไรเยอะแยะเลยนะ เฮ้ยอ๋อเออใกล้ใกล้ได้ธนูไอ้ดูดเลือดแล้วทุกคน ก็เยอะเลยนะว่าของ2ชิ้นละ <laughs> ของ2ชิ้นละตั้งป้อมแล้วก็ยิงยิงยิงเรียบร้อย3นัด3นัดพอแตก <laughs> โคตร easy ทุกคนถ้ารวยอ่ะ อ๋อผมเพิ่งมีแค่ดาบคีนี่ว่ะกำลังจะออกสลิกสติงนะ ดาบคีอันเดียวทุกคนเอาอยู่ มาดิ ยิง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 ป้อมป้อมป้อมเปิมระเบิดหมดผมว่าผมจะยังไม่จบนะครับเพราะว่า เกมมันเพิ่ง6นาทีเองอ่ะเนี่ยมัน เราเล่นกับเขาอีกสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันไม่สนุกเนาะถ้าเกิดจบเร็ว <laughs> โอเคเกมนี้ผมค่อนข้างที่จะแบบยิงเขาเละเลยนะทีมผมนี่เล่นดีกันทุกคนแหละ แล้วผมแบบรวยมากๆเลยอะ เซริก้ามันก็อย่างเงี้ยแหละทุกคนพอมันรวยแล้วเห็นปะเห็นผลปะล่ะ อันติวางยิงเข้าไป3นัดตายอย่างเงี้ยมันเวอร์ไปอะ โอเคเดี๋ยวเราจะเคลียร์ wave ล่างออกไปนะครับ คลิปมันอาจจะมีกระตุกนะครับผมเพราะว่าเน็ตไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีเลยผมก็ไม่รู้ทำไมผมโทรไปแจ้งเขาหลายรอบแล้วขอ3นัด ไปหวัน3นัดไปหวันนะครับ มาดิเอาทาร่ายังไงล่ะ ทาร่ายังไงเด้งเลือดวะมันเด้งเลือดสู้มันเด้งเลือดสู้อ่ะมันเด้งเลือดสู้อ่ะมันเด้งเลือดสู้อ่ะ ป้อมล่างไปเนี่ยคือผมมี ulti กันเนี่ยผมยิงไล่อีกเนี่ยถ้าเขามายิงป้อมไปยิงป้อมไปป้อมป้อมป้อม ป้อมป้อมยิงเข้าไปปาระเบิดเข้าไปอีกยิงยิง เลนล่าง มาป่ะ 2-1 ก็ได้นะเฮ้ย2 คนก็ได้นะทีมผมอะมา ดูดูเลือดมาเอามาค่อยๆไหลเข้ามาค่อยๆไหลเข้ามาค่อยๆไหลเข้ามาตั้งป้อมแล้วยิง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 เข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป โหไม่น่าตั้งป้อมเลยว่ะ ไอ้แพนด้าเราตายด้วยว่ะ โอเค <laughs> ยิงจบไปเลยนะเนี่ยแต่แบบมันเพิ่ง8 นาทีไงทุกคน เราเลี้ยงไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราเอา3 ทางแล้วกัน <laughs> ให้เขาได้แบบเผื่อเขาจะมีโอกาสชนะเราอะไรอย่างงี้ให้เขาจะ ได้สู้หน่อย อะไรอย่างงี้เหมือนเป็นการแบบรังแกเขาเนาะ <laughs> แต่ว่าผมไม่คิดว่าถ้าผมจบเลยคลิปมันก็จบเร็วอ่ะ ผมขอเล่นอีกหน่อยแล้วกันขอยิงสัก2 นัด3 นัดเรียบร้อย3 นัดแตกครับผม3 นัดแตกอีกแล้ว ยังไงดีทาร่าเองถึกสักแค่ไหนอ้าวโดดมาเดกระโดดมากระโดดกระโดดมารอบนี้ยิงไปดิยิงเข้าไปดิยิงเอา mega kill ดิทุกคนโอ้โหจบแล้วผม <laughs> จบ mega kill ซะหน่อยไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคนถือว่า quad kill ไป2 รอบก็ถือว่าเท่แล้วล่ะ นะ เพื่อนผมเขาน่าจะจบนะผมคิดว่าเขาคงไม่เยอะแหละเพราะว่ามัน ฝั่งตรงข้ามเขาไม่มีอะไรจะมาสู้แล้วแหละ แพนด้าซัดแล้วทุกคนซัดป้อมแล้ว โอเคสำหรับแนวทางการเล่นเนี่ยเซริก้าก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสงสัยแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้ผมทำตัวเล็กเนี่ยก็บอกผมได้นะแต่ตัวนี้โหดจริงทุกคนถ้าได้รวยนะ <laughs> ลองไปเล่นดู โชคดีครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม